สวัสดีครับ ASP และ JM25 ครับนำชมมาติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลลีโว่ไทยลีกนะครับนัดที่ 3 ของฤดูกาลครับเกมที่สิงห์สเตเดียมนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเจอกับราชบุรีมิตรผล FC ครับ
เรามาดูรายชื่อ 11 ตัวผู้เล่นของทีมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเจ้าบ้านกันก่อนนะครับมาในระบบ 3-5-2 นะครับทีมเยือนราชบุรีมิตรผล FC ครับมาในระบบ 3-5-2 นะครับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนั้นอยู่อันดับที่ 4 นะครับแข่ง 2 นัดชนะ 1 เสมอ 1 มี 4 คะแนนครับส่วนราชบุรีมิตรผลเองอยู่อันดับที่ 7 ครับชนะ 1 แพ้ 1 มี 3 คะแนนครับ
เกมเริ่มครับที่สิงห์สเตเดียมนะครับ ทีมเยือนครับอยู่ในชุดเสื้อสีเข้มกางเกงสีขาวนะครับบุกจากขวาไปซ้ายครับในช่วงครึ่งเวลาแรก อ้าวมาถึงนี่พลาดเลยครับจังหวะการออกบอลของปวีนะครับ บิลโลซิมาครับปั๊มมาได้แล้วจอดเข้ากลางแต่ว่าไม่ถึงเอกนิษฐ์นะครับ นี่ได้เล่นเกมในบ้าน3นัดเลยนะครับโอ้โหเรียกว่าช่วงต้นฤดูกาลนี่เน้นๆนะครับจังหวะนี้ วุฒิลิสครับไหลให้ลองจิ้วลูกเดียวแตะหลบแล้วโดนมีจังหวะปะทะกับผู้ตัดสินเป่าจุดโทษครับ
เอาละครับต้องดูครับลูกนี้ผู้ตัดสินได้เป่าจุดโทษไปแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องเช็คดูอีกที VAR ดูครับภาพช้า
เนี่ยครับลูกนี้ไม่ล้ำนะครับ
ครับ
แล้วก็แต่ ก็ อภิรักษ์ก็มั่นใจว่าตัวเองไม่ฟาวครับ
ครับ
ลองจิวก็มั่นใจว่ามีการสัมผัสกันนะครับ เช็คจุดโทษนะครับจังหวะนี้สตีเฟนลองจิว
ไม่ให้ครับ
ไม่เป็นลูกจุดโทษนะครับมาแล้วลองจิวนี่จะโดนเหลืองหรือเปล่าครับลูกนี้ ให้กับทางพิธิวัฒน์ตั้งป้อมแล้วหยอดมาลูกนี้เอ้าไปแย่งกันจังหวะนี้เอกนิษฐ์ม้วนเข้าซ้ายจริงลูกนี้โอ้โหสกัดตรงเส้นประตูครับ แนว
ดูครับจังหวะม้วนของศิวกรครับ โยกหลบไปแล้วหักกลับมายิงด้วยเท้าซ้ายครับหลุดไปหมดแล้วครับแต่ว่ายังมีปวินวัฒน์บุญยงครับที่ไปยืนดักไว้นี่ครับจากจังหวะที่ออกมาไม่ได้คุยกันครับกำพลกับปวินวัฒน์นะครับเกือบโดนเลยครับจังหวะนี้
ครับลองจิวเปิดลูกนี้แดนเลได้โบก ติดเซฟอภิรักษ์ครับแม่ โอกาสแรกของแดนเลเลยครับแต่ว่าลูกนี้ก็บอลมันมาแรงแล้วต้องโหนมงนะครับน้ำหนักก็เบาเกินไปอ้าวแล้วทิ้งยาวมาโอ้ยบิว มีจังหวะโดนดึงครับลุควูดแลนด์นะครับลูกนี้อาจจะเดือดร้อนโดนใบเหลืองด้วยครับ
เดี่ยวครับผู้รักษาประตูกำพลเลยครับเนี่ยบอลยามานะครับจากอภิรักษ์นะครับ โอ้โห
เนี่ยครับ
เช็คครับ
เพราะว่ามันเป็นจังหวะที่บิลโลซิมาหลุดเดี่ยวนะครับและลุควูดแลนด์คือผู้เล่นตัวสุดท้ายของราชบุรีครับก่อนที่จะไปถึงผู้รักษาประตูกำพลปฐมอัฐกุลนะครับ
เนี่ยครับผู้ตัดสินขอไปเช็ค VR อีกครั้งนะครับ วางบอลได้ถือว่าแม่นยำมากครับอภิรักษ์วรวงศ์ผู้รักษาประตูของสิงห์เชียงรายนะครับจังหวะเดียวยาวมาถึงกับถึงโรชิม่าเลยครับ เนี่ยครับเจ้าตัวโดซีน่าไม่สู้ดีครับน่าจะเป็นใบแดงเนี่ยครับ
เนี่ยครับ ยกเลิกใบเหลืองครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นให้ใบแดงกับลุควูดแลนด์นะครับราชบุรีมิตรผล FC ครับ ต้องเหลือผู้เล่น10คนครับตอนนี้
เป็นใบแดงโดยตรงนะครับ
เอาครับโชจีฮุนซัดเลยครับลูกนี้เอาตรงกรอบ ปัดชนเสาแล้วบอลออกนะครับ
วิ่งมาแล้วก็ปั่นด้วยเท้าขวา ผ่านกำแพงมาครับบอลจะมุดเสาแรกอยู่แล้วนะครับเนี่ยครับแต่ว่ายังพุ่งปัดไว้ทันนะครับ
สุริยาครับ สุริยายัดมาแล้วครับเอกนิษฐ์ยังพลิกไม่ได้คืนหลังแล้วลองยิงไกลในโชจีฮุนครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ
คืนกับหลังของเอกนิษฐ์ปัญญาครับมาให้กับโชจีฮุนครับได้กดด้วยเท้าขวา
มาตั้งกันที่โชจีฮุน คือกลายเป็นตอนได้เปรียบผู้เล่นตั้งแต่นาที25เนี่ยเชียงรายโอกาสน้อยก็ลองยิงไกลครับเบาเกินไปครับ ธนศักดิ์ศรีใส เอกนิษฐ์ให้พิธิวัฒน์ มาที่สุริยาต่อคืนแล้วจริงลูกนี้บอลเจ้าสกัดไม่ดีโอ้โหแนวรับของราชบุรีครับไปเข้ามือกำพลเอาแล้วออกบอลพลาดอีกแล้ว บอลบิวข้ามหลอกสุดท้ายแต่งซ้ายซ้ายแล้วหาเหลี่ยมยิงไม่ได้ไหลขึ้นกดลูกนี้บอลฉลับไม่ตรงกรอบครับโอ้โห
ราชบุรีออกหลังไปครับไปฉลับครับ นี่ครับดีโดนหัวไหล่ครับ
อาจจะเป็นช็อตสุดท้ายเลยครับก่อนเข้าห้องแต่งตัวเตะมุมปั่นมาลูกนี้ได้โขกแต่ว่า ปัดไว้ได้ปลายมือครับ แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกม 45 นาทีแรกที่สิงห์สเตเดียมไปเลยนะครับยังเหลืออีกครึ่งเวลาเต็มๆนะครับ 45 นาที ถ่ายบอลมาทางซ้ายครับ สนุกรานให้พิธิวัฒน์หยอดมาบิวพักอกแล้วเอกจริงลูกนี้โอ้โห ไม่มีธงล้ำหน้าด้วยนะครับแต่ว่าบอลไปตรงตัวกำพลครับ
บอลต่อสั้นๆสนุการให้พิธิวัฒน์และเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษพักอกคืนมาให้เอกนิษฐ์ปัญญาครับ
สนุกราน ฝ่ามาที่บิวโรซิมาครับบิวหนีสิริโชคมาบิวปั่นลูกนี้ โค้งไม่พอจังหวะปั่นด้วยขวาของบิวโรซิมาครับจะโยนเข้าไปลุ้นในกรอบเขตโทษนะครับศิวกรเตียตระกูล เปิดไปเสาสองลูกนี้ปก ติดเซฟกำพลครับจังหวะโขกของบริน่าเอลิเก้ นารากร ให้กับสิทธิโชค สิทธิโชคเอาแล้วครับตัดเข้าในสายจริงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับจังหวะซัดด้วยซ้ายของสิทธิโชคกันหนูครับเกมผ่านมา1ชั่วโมงแล้วนะครับ บอมยาวมาลูกนี้ อ้าวเลยมาถึงสิทธิโชคด้วยครับไปแล้วครับสิทธิโชคตัดเข้าในมีลองจิวนะครับสิทธิโชคทำท่าจะไปเองสิทธิโชคจริงลูกนี้ไปตรงตัวอภิรักษ์ครับ แล้วก็ต้องชมบลินเนอร์ครับบีบมุมไว้ได้ดีด้วยนะครับ ครับเฟลิเป้ไหลไปลูกนี้ศิวกรให้กับสมคิดหยอดมาแล้วก็ได้โขกโอ้ย โดนเหลี่ยมบางเกินไปครับแต่
นี่ครับจังหวะเปิดมา
โอ้ไปโดนปวีเหนียวครับบิวโรซิมา
สมคิดชำนาญสินครับเปิดมาในกรอบเขตโทษ
ครับทางซ้ายชินภัทร มาเองเลยครับฝากให้เฟลิเป้เฟลิเป้พลิกได้ลองยิงลูกนี้ โด่งข้ามคานครับจังหวะกลับตัวยิงด้วยขวาครับเฟลิเป้อาโมริม
ชินภัทรนี่เติมขึ้นมาสูงเลยนะครับชินภัทรลีออแล้วก็ไหลมาฟิลิปเป้หมุนตัวกดด้วยเท้าขวาครับแต่ว่าโด่งครับคานไปครับ
เจ้าบ้านอันนี้ค่อนข้างจะกดดันแล้วครับ สนุกรานยกไปลูกนี้ได้โขกโอ้ยังปัดทิ้งออกไปได้ครับจังหวะมงของอัครวินสวัสดีครับ
นี่ครับ ผ่านโรสมาไปแต่ว่ามีตัวหลังครับ อัครวินสวัสดีสอดเข้ามาอีกหนึ่งคนแล้วครับแล้วก็เทคตัวขึ้นหม่งครับแต่ว่ากำพลยังไม่ผ่านนะครับ
บอลลูกนี้จังหวะบิวเหลี่ยมได้เปรียบด้วยนะครับบิวกับจิรวัตรบิวตอกส้นขึ้นมาแล้วแปะโอ้โห จะเปิดโดยสนุกรานถิ่นจอมนะครับปั่นเข้ามาแล้วลูกนี้โขกแล้วก็สุดท้ายโอ้ลูกนี้โอ้โห ดูครับได้ชาร์จเสาสองครับบิวโรซิมาครับแต่ว่าโดนเหลี่ยมไม่ดีครับกลายเป็นว่าไปเข้ามือกำพลครับ
ดูครับสนุการเปิดมาแล้วได้หม่งครับแล้วหม่งตั้งไปโอ้โหให้กับบิลโรชิมาครับ
คราวนี้เป็นศิวกร แล้วก็ปั่นเข้ามาได้โขกโอ้โหไม่ตรงอีกครับเอาแดเลเจ็บแต่เหมือนทางฝั่งเชียงรายไม่สนแล้วนะครับบอลที่สมคิดเลี้ยงจี้ตัดเข้ามาสมคิดจริงลูกนี้ แม่มันไซไม่พอ
นี่ครับตัดเข้ามาแล้วยิงลูกนี้ผ่านหน้าประตูไปครับมีเกมแรกที่เจอกันเมื่อนู่นเลยครับปี
จะ
2013 วันที่ 9 มิถุนายน 0-0 ครับ
สนุกราชเปิดมาลูกนี้บิวมองตั้งแล้วจังหวะที่โขกโอ้โห
โอ้โห
อัครวินครับมงระยะเผาขนเลยครับไปตรงตัวกำพลครับ
นี่ครับบอลยาวมาแล้วก็บิวโรมาหม่งตั้งมาครับแล้วสุดท้ายอัครวินหม่งไปตรงตัวกำพลครับแล้วสุดท้ายผู้ตัดสินเป่าจบเกมการแข่งขันเลยแล้วครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดกับราชบุรีมิตรผล FC ก็เสมอกันไป0-0ครับ
แบ่งกันไปทีมละ1แต้มครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดกับราชบุรีผล FC นะครับเสมอกันไป0-0ครับฟุตบอลลีโว่ไทยลีกสัปดาห์ที่3นะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาการถ่ายทอดสดนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้เราสองคนลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ